แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงที่สองกับรายการวันนี้ประเทศไทยนะครับในช่วงนี้ผมจะสัมภาษณ์สดน้องธนากรขันทองนะครับเป็นเยาวชนคนเก่งในรุ่นที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นตัวแทนจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับและปัจจุบันเนี่ยยังเป็นนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจและสาขาการบัญชีที่สำคัญที่สุดคือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยครับผมถึงทำประเด็นในวันนี้ว่าเราเรียนต่อสายอาชีพเรียนไปทำงานไปเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเข้าสายคุยกับน้องธนากรกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องธนากรเล่าสักนิดหนึ่งครับว่าเป็นที่มาอย่างไรครับถึงไปเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยครับ
อืมครับผมต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยเรียนสายอาชีวะตั้งแต่ปวชเลยครับตั้งแต่จบมสามเลยก็เลยตัดสินใจเรียนปวชเลยครับ
ครับ ครับ
เรียนปวชได้สามปีครับพี่ก็เลยตัดสินใจอีกว่าต้องต่อสาขาบัญชีนี่แหละต้องไปให้มันสุดครับก็เลยต่อปวสอีกสองปี
ครับ
ซึ่งผมก็เลยได้ลงเรียนสายทวิภาคีครับผมทวิภาคีก็คือการเรียนในวิทยาลัยครับหนึ่งปีแล้วก็ได้มาฝึกงานในสถานประกอบการจริงครับอีกหนึ่งปีครับก็เลยได้มาลงฝึกงานที่กรุงเทพครับ
ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นครับก็ฝึกงานเสร็จก็เลยมองเห็นว่าประประโยชน์จากการที่เราได้ฝึกงานครับมันน่าจะเป็นประสบการณ์ทำให้เราได้ทำงานต่อไปได้เลยผมก็เลยตัดสินใจอีกรอบหนึ่งครับเป็นการตัดสินใจรอบที่สามก็คือลงเรียนเสาร์อาทิตย์แล้วก็ทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์ไปด้วยเลยครับพี่
ครับปัจจุบันนี้ก็คือทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมเรียนวันเสาร์อาทิตย์ครับส่วนวันปกติก็ทำงานครับ
ครับ อืมคิดว่ามีข้อดีข้อเสียอย่างไรฮะกับการที่เราเรียนมาตรงนี้ฮะเรียนไปด้วยแล้วก็
อืม
เรียนในส่วนของสายอาชีวะเนี่ยฮะ
ต้องบอกก่อนนะครับว่าสายอาชีวะเนี่ยมีข้อดีมากมายเลยอยากจะแนะนำทั้งน้องๆรวมไปถึงทุกคนนะครับผม
ครับ
เหมือนอย่างแรกที่ผมพูดนะครับคือการระหว่างเรียนนะครับมันได้ฝึกงานไปด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันรวมมาถึงเรานำมาประยุกต์ใช้ในขณะที่เราประกอบอาชีพก็คือผมทำบัญชีอยู่ทุกวันนี้ครับพี่
ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็เหมือนตัวที่สองก็คือน่าจะเป็นในส่วนของวิชาชีพที่ติดตัวไปเราตลอดจนถึงวันที่เราแบบเราจะหมดเหมือนหมดศรัทธาหรือว่าหมดอยากไปทำอาชีพอื่นอย่างนี้ไปซะด้วยซ้ำใช่
อืม อืมครับ
ครับผมแล้วก็
แล้วทำไมตอนแรกถึงเรียนปวชหรือเรียนปวสอะฮะ
อืมเหมือนที่บอกครับเหมือนตลาดแรงงานผมมองตั้งแต่ตอนจบมสามอะครับพี่
ครับ
ว่าตลาดแรงงานเขาแบบตอนนี้กำลังเปิดกว้างเลยนะครับทั้งประเทศไทยทั้งในอาเซียนของเราเนี่ยแบบว่าเรามีโอกาสเติบโตในสายนี้ผมก็เลยมองเห็นว่าอ่าผมจะเลือกเรียนสายนี้แล้วผมต้องไปให้มันสุดแล้วก็ผมจะไปถึงฝันให้ได้ ผมก็เลยตัดสินใจเลยใช่ครับ
ครับอืมครับแล้วในเรื่องของปัญหาการเรียนเป็นอย่างไรบ้างมีบ้างไหมฮะ
อืมปัญหาการเรียนที่จริงต้องบอกก่อนนะครับว่าพอจบปวสจากวิทยาลัยที่ประจวบอะครับการเข้ามหาลัยมันค่อนข้างยากครับพี่เพราะว่า
อืม
มหาลัยเขาไม่ได้แบบว่าจบปวสมาสามารถเข้าได้ทุกที่อะครับจะเป็นบางที่เท่านั้นที่รับสายปวสมา มันก็เลยอาจจะเป็นปัญหาตอนแรกๆหน่อยครับ
คุณธนากรครับเรียนถามนิดนึงพอจบมาจบปวสต่อปริญญาตรีนี่หลักสูตรต่อเนื่องสองปีใช่ไหม
ใช่ครับผมผมต่อเนื่องสองปีครับเรียนสองปีก็จบปริญญาตรีครับ
อืมแล้วตอนนี้ไป
อืม
ครับ
ใกล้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 อย่างฮะ
ใกล้ถึงฝั่งยัง
เนี่ยใช่ครับผมตอนนี้ใกล้แล้วครับตอนนี้เหลืออีกหนึ่งปีครับขึ้นปีสี่แล้วครับตอนนี้ก็เลยทางมหาลัยก็ประกาศให้เรียนออนไลน์ก็น่าจะลดค่าใช้จ่ายในช่วงของการเดินทางไปเรียนที่มหาลัยแทน
อืม อืมมหาลัยลดกี่เปอร์เซ็นต์นะคุณธนากร
อืมก็ลดไม่มากเท่าไหร่ครับแต่ในส่วนผมมันอาจ มันอาจจะมีเวลาให้เราตื่นเช้าขึ้นมาทำอะไรได้หลายอย่างครับรวมไปถึง
เอ๊ะจริง
ครับ
การเวลาทบทวนในการเรียนด้วยจะใช้เวลามากขึ้น
ครับ
ๆครับจริงๆมีมีข้อดีข้อเสียไหมว่าเรียนวันเสาร์อาทิตย์ข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไร
ใช่ครับผม อืม ที่จริงที่จริงข้อดีจะบอกอย่างนี้เอาข้อดีก่อนแล้วกันนะครับผมข้อดีของการเรียนเสาร์อาทิตย์เนี่ยเหมือนที่บอกครับว่าผมเป็นเด็กต่างจังหวัดบ้านนอกเข้ากรุงว่าง่ายๆเลยมาจากจังหวัดประจวบพอมาถึงกรุงเทพปุ๊บสิ่งที่มองอย่างแรกเลยครับคือการลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวครับ
ครับ ครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่ามันมันลดได้แทบจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับส่วนตอนนี้ก็คือให้ที่บ้าน support ในส่วนของค่าเทอมส่วนค่าอยู่ค่ากินค่าเช่าห้องอันนี้ผมก็ออกเองไป ใช่ครับผมแล้วก็อันที่สองน่าจะเป็นในส่วนของการทักษะการทำงานมากกว่าครับพี่ที่แบบว่า
ครับ
นำทักษะที่โรงเรียนมาประยุกต์ใช้ที่ทำงานแล้วบางที่แบบเนี้ยเราก็นำที่ทำงานครับผมไปใช้ในที่โรงเรียนอันนี้ก็เลยกลายเป็นข้อดีครับ
อืม
ส่วน
ครับ
ข้อเสียที่ผมมองเห็นหลักๆน่าจะเป็นในส่วนของเวลาซะมากกว่าครับพี่
อืม
พอเปิดเทอมปุ๊บผมแทบไปไหนไม่ได้เลยเจ็ดวันจะต้องอยู่ที่
อืม
เจ็ดจันทร์ถึงศุกร์ทำงานเสาร์อาทิตย์กับต้องมานั่งเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงทุ่มสองทุ่มทุกวันเลย
ครับแต่แต่ประเด็นก็คือว่าอย่างนี้ครับเอ่อเอ่อธน เอ่อธนากรบอกว่าอาจจะต้องทุ่มเวลาแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราทำงานไปด้วยเนี่ยฮะอย่างบัญชีเนี่ยเราน่าจะได้เปรียบกว่าคนอื่นนะตรงที่ว่าเวลาอาจารย์ก็บอกว่าอ่ะอันนี้คือการคิดต้นทุนอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยเราจับอยู่อ่ะเรารู้ว่าเฮ้ยที่ในบริษัทเนี่ยเขาใช้งานกันยังไงถูกไหมเราน่าจะมีประสบ
อ่าฮะ
ใช่ครับผม
น่าจะเข้าใจบทเรียนได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้นน่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันเหมือนมันเหมือนกับว่าผมทำงานโดยตรงด้วยเหมือนกับว่าผมเรียนบัญชีผมก็ทำงานบัญชีอย่างเงี้ยครับพี่มันก็เลยแบบว่า adapt กันได้รวมไปถึงประยุกต์ให้มันตรงจุดซะมากกว่าเหมือนสมมติว่าผมเรียนวิชาต้นทุนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วผมก็มาใช้ในออฟฟิศอย่างเงี้ยออฟฟิศทำงบการเงินของแต่ละเดือนอย่างเงี้ยก็มีการคำนวณการปิดรายได้การปิดค่าใช้จ่ายรวมไปถึงการทำงบต่าง
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเวลามีโจทย์มามีอะไรที่ท่านอาจารย์พูดมาเนี่ย
ใช่
ได้เปรียบเพื่อน
เราเราเราจะเห็นภาพเลยเพราะว่าเราอ๋อเมื่อวันก่อนนี่เองที่บริษัทเขาคุยเรื่องนี้กันถูกไหมฮะ
ใช่
ใช่ครับผมเหมือนกับว่าเรานำเอาข้อมูลที่วิชาเรียนที่ในที่สถานศึกษาที่สอนเราครับผมมามาใช้ในส่วนของการที่ทำงานด้วยเราก็จะได้เปรียบตรงนี้เหมือนกับว่ารู้รู้เขารู้เราไปในตัวเลย
ครับ ครับ
อื
อืม
ครับ
ครับผม
ในห้องเรียนเนี่ยเราเรียนร่วมกับคนที่จบสายสายสามัญมาใช่ไหมฮะจบม หก มาแล้วก็เข้ามาเข้าปตรีเรามีมีเรียนกับเขาด้วยใช่ไหมฮะ
อืมในส่วนของผมอะครับจะเป็นภาคสมทบอย่างเดียวครับคือเป็นภาคสมทบ
อ๋อเป็นภาคสมทบโอเค
ภาคสมทบเสาร์อาทิตย์ก็คือจะเป็น
คน
เพื่อนๆพี่ๆที่จบจากปวสมาแล้วก็มาต่อปริญญาตรีเทียบโอน
อ๋อ
อ๋
สองปี
ที่ที่คุณธนากรบอกว่าการจบปวชปวสเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ทุกมหาวิทยาลัยนอกจากบางมหาวิทยาลัยที่เขามีหลักสูตรถูกไหม
อ
ใช่ครับ
อ๋อที่มาตรงนี้นี่เองอืม
ภาคภาคสมทบนี่เอ่อ มัน ชั่วโมงเรียนก็คือกี่สัปดาห์ฮะคุณอากร
ที่จริงก็ปกติครับประมาณสี่เดือนโดยประมาณครับแต่ภาคสมทบก็จะมีภาคสมทบทั้งวันปกติจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเรียนเบาหน่อยแต่ถ้าภาคสมทบเสาร์อาทิตย์ก็คือต้องอัดแน่นทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์ให้เต็มเลย
อืม เป็นบล็อกคอร์ส
ก็คือบล็อกคอร์สไป
ใช่ครับ
อื
ครับ
อย่างนี้ต้องเรียนตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงกี่ทุ่มนะฮะโดยประมาณ
ม
ประมาณทุ่มสองทุ่มครับแล้วแต่วันครับแล้วแต่เทอมครับ
โอ้โห
ครับก็จริงๆก็
ส่วนเทอมนี้ครับผม
อืมก็เหมือนปริญญาโทนะ
เทอมที่จะถึงนี้ก็คือเปิด
อืม
ครับ อืม
<laughs> ครับผมเทอมที่จะถึงก็เปิดยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากรกฎาคมเนี่ยครับก็จะเรียนตั้งแต่วันเสาร์แปดโมงถึงหนึ่งทุ่มส่วนวันอาทิตย์ก็แปดโมงถึงสองทุ่ม
ครับ
มี
มี
มีความรู้สึกอย่างไรกับการเรียนอัดแบบอย่างเงี้ย
ที่จริงจะบอกว่ามันมันก็อาจจะเคร่งเครียดหน่อยนะครับแต่มันมันเป็นสิ่งทางที่เราเลือกแล้วอะครับมันมันจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายทั้งที่บ้านทั้งตัวเราได้แล้วก็เมื่อเราเรียนจบอะครับมันสามารถเอาวุฒิที่เราจบปตรีเนี่ยครับมา up พูดง่ายๆครับผม up ฐานเงินเดือนของเราให้มันมากขึ้นกว่าเดิม
มา
ครับ
เอาเอาแค่อาวุธอย่างเดียวเหรอคุณธนากรเราไม่เอาความรู้เลยเหรอ
ไม่เพราะเพราะตรงนี้ขอต่ออ่าในฐานะที่ในฐานะที่เป็นอาจารย์นะอ่า
อาเชิญ
เอ่อ
ธนากรเบื่อมากใช่ไหมครับเวลาเรียนแล้วรู้สึกว่าเรารู้มากกว่าอาจารย์บางบางท่าน
พูดพูดคำนั้นคงไม่ได้นะครับเราอาจจะแบบ
อาจารย์พูดเองอาจารย์พูดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เกรดเลยเดี๋ยวตก
อาจารย์พูดเอง
หัวเราะ
<laughs> เราบอกว่า
อ่ะอย่าง
ชอบ
ต้องบอ
น้อย
ใจ
กว่าสาม
อย่างน้อยเราก็ต้องยอมรับว่า
สามารถนำของ
พอเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยหลายๆอย่างเราก็จะมีประสบการณ์จากการทำงานไปได้เยอะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
จริงๆผมว่ามีประสบการณ์มากกว่าคนที่จบม หก แล้วไปเรียนปริญญาตรีเลยด้วยซ้ำ
พอพอบอกได้ไหมว่าเรียนอยู่ที่ไหนอยู่ครับ
อืม
สถาบัน
เออผมเรียนอยู่คณะบริหารธุรกิจครับเอกบัญชีอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ
อ๋อโอเค
อยู่ตรงสนามม้านางเลิ้งนี่เองครับ
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับ โอเคตั้งนาน
ก็อยู่ตรงข้ามกับทำเนียบไปแหละทำเลทอง
ครับ
<laughs> ใช่ครับ
มากเลย
ครับครับใช่
ไปคุยกับใครได้เลยว่าผมเรียนอยู่ข้างทำเนียบ
ที่จริงอ๋อเรียนคุณธนากรเรียนสายบัญชีใช่ไหม
ใช่ครับผมเรียนบัญชีมาห้าหกปีปีที่เจ็ดเข้าปีนี้ครับ
เออนี่ นี่นี่นี่คือบุคลากร
คือ คือจริงๆเนี่ยพระนครเนี่ยราชมงคลพระนครเนี่ย
หัวกะทิเลย
ในเรื่องบัญชีนี่ถือว่าระดับต
ค้รับใช่
นๆเลยนะ
ครับผม
ไม่ไม่ไม่น้อยหน้า
ไม่ขี้เหร่นะ
ของบัญชีรามเลยนะ
ครับ
เออไม่ขี้เหร่นะอาจารย์
ใช่ นะฮะก็ถือว่า
ครับ
อ่ะ
เก่ง
ครับเวลาจำกัดเดี๋ยวถามต่ออีกสักสองเรื่อง มุมมองผู้ปกครองตอนที่ส่งให้เราเรียนในเรื่องของอาชีวะผู้
ได้ครับ
อืม
ปกครองคิดอย่างไร
อืม
อืมที่จริงจะบอกว่าแต่ก่อนนะครับพี่ที่แบบว่าแต่ก่อนภาพของอาชีวะอาจจะมองในแง่ลบซะมากกว่านะครับแต่เหมือนผมกับเพื่อนๆในกลุ่มหรือว่าคนคนที่รู้จักที่เข้าเรียนอย่างเงี้ยครับมีแนวคิดร่วมกันอย่างเดียวก็คือก็ว่าการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของผู้ปกครองซะมากกว่าว่า
ครับ
จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ยังไงให้เขามองเราเป็นภาพบวกก็โดยการที่เราไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับพัฒนาตัวเองไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมหรือว่าไปแข่งทักษะนู่นทักษะนี่แบบมาให้
ครับ
support ตัวเองทำให้ผู้ปกครองมองเขาเรียกว่ากลับมองในแง่บวกมากขึ้น แล้วก็ผมก็ได้เหมือนกับว่าชี้แจงไปให้พ่อแม่ฟังตั้งแต่แรกแล้วครับว่าผมถนัดตัวเลขนะผมจะไปสายนี้นะผมจะต้องไปให้มันถึงฝั่งแล้วพอหลังจากจบผมก็ต้องมีอาชีพนี้อาชีพนี้มันเหมือนเป็นการสร้างความฝันตั้งแต่เด็กอะครับ
อืม อ๋อครับ
เอาแล้วฝันว่าจะทำอะไรฮะคุณธนากรว่าจบบัญชี
แล้วที่จริง ที่จริงผมที่จริงธุรกิจที่บ้านก็คือทำสวนอยู่แล้วครับทำสวนผลไม้ผมอยากจะแบบนำความรู้เกี่ยวกับทักษะการบริหารการเงินอย่างเงี้ยไปบริหารธุรกิจที่บ้านให้มันไปขยายตลาดซะมากกว่า
อ๋อ
เอาไม่เป็น audit เหรอ
<laughs> ที่จริง audit มันเป็นความฝันรองของผมนะที่จริงคือผมอยากทำธุรกิจที่บ้านมากกว่าด้วยครับ
อืม
อืม
อ๋อ
จะเอาบัญชีไปไปทำอะไรไปวางระบบ
อืม
ไปเซตการใช้จ่าย
เอ่อที่จริง ที่จริงบัญชีมันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขอย่างเดียวเหมือนที่ทุกคนทราบอะครับมันเกี่ยวกับการบริหารองค์กรรวมไปถึงการบริหารการเงินยังไงให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ทำอย่างไรให้องค์กรอยู่รอดและมีผลกำไรมาก
ครับ ใช่
โอ้
ที่สุดอย่างนี้ดีกว่า
คือได้ทักษะการคิดเอ่อความสมดุลน่ะเนาะในการบริหารองค์กร
ใช่
ก็คือจริงๆก็เอาบัญชีบวกการเงินนะ
ครับผม
อ่า มันได้ logic เนาะมันได้
ใช่
logic ตรงนั้น
ใช่ใช่ อ่ะอีกคำถามหนึ่งมุมมองของคนทำงานในฐานะที่ตัวเองทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมีมุมมองอย่างไร
ใช่ครับ อืมที่จริงมุมมองของเด็กวัยทำงานแล้วที่จริงมันต้องบอกว่ามันเหนื่อยมากๆเลยครับถ้าไม่มีความอดทนถ้าไม่มีความอดกลั้น แต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่จะเสริมสร้างประสบการณ์ของของตัวผมเองอะครับให้มันก้าวกระโดดแล้วก็ก้าวไกลเหมือนผมผมเคยได้ยิน พี่ๆแนะนำมาก่อนที่จะเรียนต่อมหาลัยวันเสาร์อาทิตย์นะครับที่เขาบอกว่าเรียนสายอาชีวะจบมาเนี่ยมันจะเหมือนต้นมะม่วงครับที่แบบว่าเราปีนไปกิ่งหนึ่งเราก็จะเก็บผลไปเรื่อยๆจนไปถึงปลายยอดอย่างเงี้ยครับเราก็จะเก็บผลพอไปถึงเป้าหมายที่สูงสุดคือเราเหมือนกับว่าเราได้ความรู้เต็มเปี่ยมแล้วอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นจุดแข็งของเราซะมากกว่า
อืม
ครับอ่ะคำถามสุดท้ายถ้า
ผม
เราคิดว่าอยากจะให้รัฐบาลส่งเสริม กับการเรียนในเรื่องของสายอาชีพอาชีวะนี่อย่างไรบ้าง
อืม ถ้างั้นผมขอเสนอตัวที่ผมพูดเมื่อสักครู่ก็ได้ครับอยากให้รัฐบาลช่วยในส่วนของ การเข้าเรียนมหาลัยต่อได้ง่ายขึ้นนะครับอาจจะเปิดอยากให้มหาลัยอื่นๆได้รับสายอาชีวะหรือว่าสายปวสเนี่ยครับเข้าไปเรียนต่อด้วยเพราะว่าสมมติเหมือนบางคน บ้านอยู่ไกลอย่างเงี้ยครับกับต้องมาเรียนต่างจังหวัดเลยมันอาจจะเป็นภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวมากขึ้น
ก็ต้องไปดูที่มหาลัยว่าเปิดสาขาตรงกันไหม
อือฮึ
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับผมอาจจะให้รัฐช่วยทำ
จริงๆ
เอ็ม โอ ยู หรือว่าช่วยพิจารณาเนื้อนี้ให้
มัน
ส่วนส่วนใหญ่ก็มีเยอะนะคุณคุณากรอันนี้พูดตรงๆหลายๆมหาลัยอย่างนี้ก็รับ
เขา มหาลัยเขาก็อยากจะเขาอยากจะรับนักศึกษาทุกคนเลยฮะเพราะมันคนเรียนน้อย
หลักสูตรต่อเนื่อง เพราะตอนนี้เออใช่เพราะตอนนี้คนเรียนน้อยผม
ฮะ
แต่ปัญหาหลักสูตรปริญญาตรีสองปีเนี่ยผมผมก็เชื่อนะว่าส่วนมากจะเป็นพวกราชภัฏมากกว่า
ครับ
ใช่ไหม
คือคือมัน มันเป็น
เครือราชมงคลครับ
เป็นราชมงคลใช่แหละราชภัฏราชมงคลเยอะมากกว่า
ใช่ เอิ่มจริงๆแล้วมันมันมีสองเรื่องฮะเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งก็คือเอิ่มไอ้วิชาปปปปตรีทั่วไปเนี่ยมันจะต้องมีวิชาพื้นฐาน
ใช่
ทีนี้เราไปข้ามวิชาพื้นฐาน
ครับผม
อืม
มันก็กลายเป็นว่าเอ๊ะแล้วจะมาเทียบกันยังไงเพราะเวลาจะโอนเนี่ยก็ต้องมาเทียบอ่าวิชาต่อวิชา
ใช่
ครับ
หรือว่าสามวิชาเท่ากับหนึ่งวิชาอะไรอย่างเงี้ยนอกจากจะอย่างที่บอกครับเปิดมาเพื่อรองรับตัวนี้โดยเฉพาะ
อืม
คือก็อย่างที่บอกว่าจริงๆอย่างหมาอย่างสมมติเวลาคุณธนากรจบปวสที่ไหนมาฮะ
อยู่วิทยาลัยการอาชีพบางสะพานครับอยู่จังหวัดประจวบครับ
ครับ ส่วนใหญ่แล้วพวกปวชปวสก็จะมีดีลกับทางมหาลัยไว้เลยนะบางที่ไว้เลยเอ็ม
ครับ ครับ
โอ ยู กันเลยเสร็จแล้วส่งเด็กต่อเลย
อืม ครับ
เพราะจริงๆอย่างสาขาของคุณธนาธรไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะเนื่องจากว่าสาขาการการจัดการ
มันมันอ่า
ครับ
พื้นวิชาพื้นฐานพอได้อยู่
ครับ
ถูกไหมก็คือ
ครับผม
มันสำคัญอยู่ที่เกรด ถูกไหมคุณธนากรเกรดที่เรียนอยู่ถ้ามันโอนได้ก็จบถูกไหมล่ะ
อ๋อ ครับผม
อืม
แต่ถ้าเกรดต่ำกว่าเกณฑ์มันก็โอนไม่ได้
ใช่
อืม
อืมเอ๊ะคุณธนากรตอนแรกที่จะมาตัดสินใจเรียนเนี่ยได้รับการแนะแนวจากโรงเรียนไหมหรือว่าเราคิดเองหรือศึกษาเอง
ใช่ อืมที่จริงจากที่ที่ทำงานครับผมที่ที่ผมฝึกงานด้วยตอนแรกพี่เขาก็จบมาจากราชมงคลพระนครเหมือนกันเขาก็เลยบอกว่ามีภาคสมทบด้วยนะสนใจไหมทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเออไหนๆก็ทำฝึกงานไปด้วยแล้วก็เลยตัดสินใจเรียนไปเลยได้แบบลดค่าใช้จ่ายพ่อแม่ด้วย
อ๋อ อืม
ครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะ
ดีครับ
เพราะฉะนั้นก็ควรจะส่งเสริมนะฮะในการทำ เอ็ม โอ ยู มากขึ้นแหละนะครับระหว่างมหาวิทยาลัย
<laughs>
<laughs> ใช่
และก็เอ่อวิทยาลัย
ครับ
นะครับ
ดีครับเห็นด้วยอ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับคุณธนากรฮะ
ครับผม
ครับมีมีอะไรจะฝากอีกสักนิดไหมฮะช่วงท้าย
อืมฝากถึงน้องๆแล้วกันครับว่า
ครับ
ว่าการการเรียนหรือการศึกษาต่อเป็นสิ่งสำคัญครับผมชีวิตเราเนาะมันต้องมีความหวังครับผมซึ่งความหวังเนี่ยมันต้องการสร้างพลังบวกซึ่งความหวังกับพลังบวกเมื่อมันรวมกันนะครับมันจะทำให้ชีวิตของน้องๆรวมไปถึงชีวิตของทุกคนครับผมประสบความสำเร็จด้วยครับ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับคุณธนากรขันทองครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องก็เป็นเยาวชนคนเก่งในโครงการด้วยรักและห่วงใยฮะ
ที่ ที่จริงเนี่ย ผม
ครับ
อ๋อไม่น่า
ผมผมสอนนะเวลาสอนที่เนี่ยก็
ครับ
ครับ
สอนหลักสูตรที่เขาสอนนี่แหละภาคสมทบนี่แหละ
อืม
ครับ
แต่ก็จะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลายๆมหาลัยหรือหลายวิทยาลัยเขาก็เปิด
อืม
ในภาคสมทบหลักสูตรสองปี
ไม่แต่ส่วนมากที่ผมเจอมหาลัยเนี่ยส่วนมากเขาจะเปิดเต็มไม่ใช่เหรอหลักสูตรแล้วก็สองปี
คือคือจริงๆเนี่ยหลักสูตรพวกนี้
ครับ
ที่ทำได้ส่วนใหญ่จะเป็นเอกชนทำได้มหา
ครับ
อืม
ลัยเอกชนแต่มหาลัยของเราบางทีมีข้อจำกัดบางอย่างใน
อ๋อ
ครับ
เรื่องของการทำโครงการหลักสูตรขึ้นมา
ครับ
อืม
ครับ
นะครับ
อ่ะงั้นเราพักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายเบรกหน้าเรามาคุยกันต่ออีกสักนิดนึงครับพักเบรกครับพบกันช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับ
แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดี เพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดี เท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด